สำหรับผมแล้วดนตรีไทยก็คือส่วนหนึ่งของชีวิตผมครับ ผมเกิดที่จังหวัดสมุทรสงครามครับ อำเภออัมพวานะครับเริ่มเรียนดนตรีไทยตั้งแต่สมัยเด็กๆเลยตอน9ขวบนะครับ เริ่มต้นโดยที่คุณแม่สนับสนุนให้เรียนจนมันเกิดเรียกว่ามันเกิดความรักกับดนตรีไทยไปอัตโนมัติโดยที่เราไม่รู้ตัวตอนหลังเนี่ยเรารู้สึกว่าเราขาดดนตรีไทยไม่ได้เราต้องเล่นมันตลอดเวลาแล้วก็เรียนรู้มันทุกวัน จริงๆแล้วเนี่ยเราเริ่มเรียนชนิดแรกก็คือระนาดเอกแต่จริงๆแล้วการเรียนดนตรีไทยมันไม่สามารถเรียนได้แค่ระนาดเอกอย่างเดียวคุณครูก็ให้เริ่มเรียนเครื่องดนตรีอื่นพัฒนาเสริมเข้าไปด้วยเพื่อให้เล่นระนาดเอกได้ดีขึ้น คือเรียกว่าชอบเล่นทุกอย่างแล้วก็ฝึกฝนทุกอย่างแต่ว่าถามว่าที่ถนัดที่สุดจริงๆก็จะเป็นพวกเครื่องตีโดยเฉพาะระนาดเอก ผมใช้เวลาอยู่กับมันเยอะที่สุดแล้วเราก็ ชอบกับบทบาทหน้าที่ของมัน แล้วก็เสียงของระนาดเอกมันก็มีเสน่ห์มากคือฟังแล้วยังไงไม่ว่าจะเป็นตัวโน้ตไหนหรือว่าคีย์อะไรเนี่ย มันฟังแล้วมันก็รู้สึกว่ามันเป็นความเป็นไทยอะ จริงๆแล้วดนตรีไทยเนี่ยผมมองว่ามันเล่นกับเครื่องดนตรีได้ทุกทั้งโลกครับคือมันทำให้เป็นเหมือนเป็นภาษาที่เราสามารถคุยกันได้แล้วเราก็มีภาษาของเราภาษาไทยเราก็มีดนตรีของเราเหมือนกันดนตรีไทยพอเราเอาไปเล่นรวมกับเพื่อนหรือศิลปินคนอื่นๆมันเหมือนทุกวันนี้เราได้แลกเปลี่ยนความรู้ของเราได้แชร์ไอเดียกันทุกวันมันมีความสุขมากครับสำหรับการทำงานกับดนตรี
บริษัทไทยเบฟเวอเรจจำกัด มหาชน